สวัสดีครับ ผมนายอัตการอังกุลเกียรติ รหัสนักศึกษา ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสองหนึ่งหนึ่งสามเก้า นะครับ วันนี้ผมจะมาทำการเขียนแบบนะครับ ชิ้นงานที่ชื่อว่าโต๊ะวางทีวีครับ ด้วยโปรแกรม SolidWorks นะครับ เราเริ่มจากการเปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อนเลยนะครับ ครับผมเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ ต่อไปคลิกไปที่ New นะครับ แล้วเลือกไปที่ Drawing นะครับ เทมเพลตนี้ผมจะเลือกเป็นรูปแบบของมจพนะครับ เป็น เอ สี่ แบบ Landscape นะครับ โอเคครับ ไปนะครับ ผมจะคลิกขวาที่ชีตเนี่ยนะครับ แล้วไปที่ Property ครับ ผมจะเปลี่ยนมุมมองเป็น First Angle นะครับ เป็นแบบมุมมองที่หนึ่งนะครับ เสร็จแล้วกดตกลง แล้วผมก็กดที่คำสั่ง View Palette นะครับ จะเลือกชิ้นงานโต๊ะวางทีวีนะครับ ที่ผมได้เคยทำไว้ในบทที่ สิบเอ็ด นะครับ ขึ้นมา ก็จะได้ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ผมจะเลือกมุมมองหลักเป็นแบบฟอนต์นะครับ วางไว้นะครับ แล้วผมก็เลื่อนนะครับ ตรงนี้เป็นภาพด้านล่างนะครับ ตามหลักของมุมมองที่หนึ่งนะครับ ภาพด้านล่าง นี้เป็นภาพด้านบนนะครับ นี้เป็นภาพด้านข้างซ้ายนะครับ นี้เป็นภาพด้านข้างขวานะครับ ผมก็ทำการจัดนะครับ เพื่อความสวยงาม ผมก็จะใส่ภาพ ไอโซเมตริก นะครับ อีกหนึ่งภาพครับ ขอเป็นภาพนี้ดีกว่าครับ พื้นที่จะไม่พอนะครับ นี่เป็น นี่ครับ ต่อไปนะครับ ผมจะทำการกำหนดขนาดนะครับ ไปที่คำสั่ง edit นะครับ ขอไปครับ insert นะครับ แล้วไปที่ model item นะครับ เลือกตรงนี้เป็น entire model นะครับ แล้วกดตกลง ก็จะได้ขนาดออกมานะครับ ผมก็ทำการจัดรูปแบบนะครับของการกำหนดขนาดนะครับ ซึ่งค่อนข้างเยอะเลยครับ ใช้เวลาพอสมควรนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เยอะมากเลยนะครับ โอเคครับ ผมได้ทำการกำหนดขนาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะจัดรูปแบบของภาพใหม่นะครับ โดยคลิกที่จุดศูนย์กลางนี้นะครับ แล้วกดชิปค้างไว้ครับ แล้วก็ลากไว้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วตรงนี้นะครับ โอเคครับ แล้วผมจะใส่บอมครับ หรือ Bill of Material โอเคครับ เมื่อผมทำการกำหนดขนาดเสร็จร้อยนะครับ ต่อไปผมจะทำการใส่ บอม นะครับ หรือว่า Bill of Material นะครับ ไปที่คำสั่ง Insert นะครับ ก็มาที่ Table นะครับ แล้วก็ไปที่ Bill of Material นะครับ กดที่ Part Only นะครับ กดตกลง ชิ้นส่วนก็จะมาเป็นแบบนี้นะครับ พื้นที่ไม่พอแล้วครับ ผมจะขอเลื่อนใหม่นะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วผมก็จะใส่บอลลูนนะครับ ไปที่ insert นะครับ annotation นะครับ auto balloon นะครับ ใหม่นะครับ ไปที่ insert annotation แล้วก็ auto balloon นะครับ เลือกรูปร่างของบอลลูนนะครับ โอเคครับ กดถูกต้องนะครับ หนึ่งคือตัวโต๊ะนะครับ สองคือลิ้นชักโต๊ะนะครับ สี่ก็คือลิ้นชักโต๊ะเหมือนกันนะครับ สามคือส่วนบนโต๊ะนะครับ โอเคครับ ผมขอจบการ drawing โต๊ะวางทีวีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ